วันนี้คุณครูพาพวกหนูไปเที่ยวสวนสัตว์จังหวัดนครราชสีมา
สนุกมากเลยค่ะ
หนูได้ไปเดินชมสัตว์เลื้อยคลานตั้งมากมาย
หนูได้รู้จักงูตั้งหลายชนิด มีทั้งงูเขียว งูขาว งูเห่า งูไซ
งูเล็ก งูใหญ่ งูใหม่ งูเก่า
งูสามเหลี่ยม งูแมวเซา
งูภูเขา งูทะเล
เป็นต้น
ลิซ่า งูอะไร ชอบทำตัวเหมือนหมา
งูเห่า แพตตี้ถ้างูตกลงไปในถังขยะมันจะฉกอะไรก่อน
ฉกตาปก
งือ โอ้ยยะ แพตตี้ถ้างูกัดที่แขนจะทำอย่างไร
เอาเชือกมามัดที่ต้นแขนให้แน่นกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ
Okay.
แพตตี้ถ้างูกัดขาจะทำอย่างไร
เอาเชือกมารัดโคนขาให้แน่นกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ
Okay.
แพตตี้ถ้างูกัดที่ปักธงชัยจะทำอย่างไร
เอาเชือกรัดสี่แยกลำพะเพิงให้แน่นกันพิษแล่นเข้าสู่โรงเรียนบ้านดอน จากนั้นพวกหนูได้ไปนั่งรถไฟชมสัตว์ป่านานาชนิด
มีทั้งเสือดำ เสือขาว กวางดาว กวางทราย
หมีขอหมีควาย ม้าลายม้าน้ำ
แรดดำ แรดขาว ยีราฟคอยาว
เสือดาว เสือชีต้า
ละองละมั่ง
ช้างแอฟริกา
สมเสร็จจิงโจ้
สิงโตเจ้าป่า
ห่านดินกินหญ้า
ห่านฟ้ากินยุงเป็นต้น
เป็นต้น
จากนั้นพวกหนูได้ไปสวนน้ำ
สนุกมากมากเลยค่ะ
บุกบันไปตามลม สนุกสุขสมหัวใจหงายความ ชีพที่ยาวนาน หรือสั้นแค่เพียงคำ เอาตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไป เธอสอก
ปีหน้าฟ้าใหม่
พวกเราจะไปเที่ยวที่ไหน
ติดตามชมตอนต่อไปนะคะ
นะคะ
ไว้ สายใจ ไหลลู่สู่สวรรค์